ข่าวดียืนยันแล้วมีงบประมาณเหลือ 580 ล้านบาท จ่ายเงินเยียวยาให้กับ 2 กลุ่ม ในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ ได้ครบทุกคนแน่นอน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้แม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะก็ได้มีรายงานข่าวจากกระทรวงมหาดไทยก็ได้เปิดเผยนะคะว่าทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าสธ.ก็ได้เวียนหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ 2 ฉบับ เรื่องการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 งวดที่ 1 เพิ่มเติมในเดือนพฤศจิกายน 2563 รวมทั้งสิ้น 580 ล้านบาทซึ่งฉบับแรกก็เป็นการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปโครงการสนับสนุนการเสริมสร้างสวัสดิการทางสังคมให้แก่ผู้พิการหรือทุพพลภาพประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 งวดที่ 1 เพิ่มเติมในเดือนพฤศจิกายน 2563 วงเงินรวม 303 ล้านบาทและฉบับที่ 2 จัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปโครงการสร้างหลักประกันรายได้แก่ผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 งวดที่ 1 เพิ่มเติมเดือนพฤศจิกายน 2563 วงเงินรวม 276 ล้านบาทซึ่งทั้ง2ฉบับกรมบัญชีกลางจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบการจ่ายเงินแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.แต่อปท.จะเป็นหน่วยงานดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องโดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกำชับให้จ่ายเบี้ยทั้งสองส่วนโดยถือปฏิบัติตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยความพิการของอปท.พ.ศ. 2563 และที่แก้ไขเพิ่มเติมและระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของอปท.พ.ศ. 2552 และที่แก้ไขเพิ่มเติมอย่างเคร่งครัดซึ่งทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าสธ.นะคะก็ได้ยืนยันนะคะว่าในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะคะก็จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุและผู้พิการอย่างแน่นอนนะคะสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะก็จะมีเงินเข้าบัตรคนจนอีกจำนวน200 บาทนะคะซึ่งเงิน200 บาทนี้นะคะก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะส่วนผู้พิการที่เป็นเด็กนะคะที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก200 บาทนะคะรวมกับเงินที่เคยได้รับอยู่แล้วเดือนละ800 บาทนะคะก็จะเป็นได้รับเดือนละ 1,000 บาทนะคะและก็ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่จะได้รับเงินในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะนั่นก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ปีนะคะก็จะได้รับเงินอยู่ที่เดือนละ600 บาทนะคะซึ่งก็จะเข้าให้ในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้เช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ